สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวันซืนก่อนนะครับเท้าความไปเมื่อวันซืนก็เราจะเห็นว่าราคามีการปัดตัวปิดลบลงมานะครับ ก็บ่งบอกถึงลักษณะของการ reject ลงมาในระยะสั้นจากบริเวณโซนแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยราคามีการปรับตัวปิดบวกขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์แรงขายที่เข้ามาเมื่อวานนะครับทำให้ภาพรวมเนี่ยยังมีโอกาสลุ้นในการทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ได้อยู่นะ จริงๆ ถ้าเมื่อวานมีการปรับตัวปิดลบลงไป ก็จะบ่งบอกว่าระยะสั้นมีโอกาสที่มี มีโอกาสที่จะลงไปพักตัวที่บริเวณแนวรับได้มากขึ้นนะครับ แต่การ ที่มันมีvolume ดันกลับขึ้นมาปิดบวกได้นะครับ ก็ถือว่ายังรักษาภาพรวมนะครับในการปรับตัวขึ้นมา test แนวต้านได้อยู่นะ ซึ่งผมมองว่าถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็โดยรวมจากการปิดบวกเมื่อวานก็ทำให้วันนี้ยังมีโอกาสได้ลุ้นเรื่องของการทดสอบแนวต้านตรงนี้อยู่นะ แต่ในในส่วนของคนที่รอเล่นฝั่ง buy เนี่ยผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะว่าตรงจุดนี้นะครับไม่ใช่จุดที่ที่ไม่ใช่จุดเข้าที่ดีนักนะครับ เพราะว่าในส่วนของ risk reward ratio เนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ work นะครับไม่ work นะครับนอกต่อให้ไปหาจังหวะเล่นสั้นก็จะดูไม่ค่อยก็ไม่ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับสำหรับหน้า buy นะก็อาจจะรอย่อแล้วค่อยหาจังหวะ buy หรือรอเบรกค่อยหาจังหวะ buy นะครับส่วนคนที่จะเล่น sell ตรงนี้นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับอย่างที่บอกไว้ถ้า อ่าถ้าเมื่อวานอ่า ถ้าแท่งวันเมื่อวานเนี้ยมันปิดบวกขึ้นมาก็น่าจะต้องอถอยออกไปก่อนนะครับสำหรับขา sell นะเพราะว่ามันไม่ไม่มีการ confirm สัญญาณ reject ให้เห็นนะครับ แล้วก็ การปิดบวกขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามา sell ช่วงนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการโดน เอส แอล ได้นะครับ โดยรวมภาพรวมทองคำตอนนี้ยังมีโอกาสได้ลุ้นการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ในสัปดาห์นี้นะ แต่ว่า ต้องระวังนะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วก็ วันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเลขนะ ตัวเลขในฝั่ง ยู เอส ดี ที่ออกมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็น เอ ดี พี Non Farm อะไรพวกนี้นะ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ศุกร์แรกของเดือนระวังเรื่อง ตัวเลข Non Farm ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาช่วงนี้มันมันมีความผันผวนนะครับในระยะสั้น เพราะฉะนั้นใครที่เล่นสั้นก็ ลองพยายามปรับลดตัว lot size ลง แล้วก็ บริหารความเสี่ยงให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่โดน ช่วงความผันผวนมันมันมาทำให้ทุนเราหายนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ โดยรวมก็คิดว่าวันนี้เดี๋ยวรอรอดูก่อนนะครับ รอลุ้น test แนวต้านตรงนี้ไปก่อน แต่ถ้าไม่ไหวแล้วเริ่มโดน reject ลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้มีโอกาสที่จะกลับไปในมุมมองที่มีแนวโน้มที่จะพักตัวในระยะสั้นได้อยู่นะครับ ก็ผมมองว่าโซนแนวต้านตรงนี้ค่อนข้างที่จะที่จะแข็งอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าน่าจะต้องจับตาดูนิดนึง แต่ส่วนถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะทำให้อ่ามีเรามี upside ในภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวมากขึ้นนะครับ ในการที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากนะครับ ในฝั่งของ TradingView นะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของเพื่อนๆที่ดูในฝั่งของ YouTube ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ส่วนคนที่ดูในฝั่งของ Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.